จากที่เราได้ไปดูโมเดลนะครับที่สร้างจากความชื่นชอบตั้งแต่โมเดลขนาดตัวเล็กๆนะครับมาถึงขนาดกลางแล้วนี่ครับคราวนี้ครับมาถึงสเกลขนาดใหญ่มหึมาเลยครับเท่าตึก2ชั้นเลยนะฮะตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทองครับแล้วมาถึงก็นี่ฮะเจอพี่เบิ้มคอยต้อนรับแล้วครับ นี่ครับแม้แต่ขนาดจะมหึมาขนาดนี้นะครับแต่โอ้โหนี่ครับสามารถขยับแขนได้ด้วย แขนซ้ายนะครับนี่ดูแขนขวาดีกว่าจัดเต็มกว่าอีกมีปืนด้วยครับโอ้โห อะไรมันจะสวยงามสมจริงขนาดนี้โอ้โหหนักมากตัวนี้อย่างเฟี้ยวเลยครับดาบคู่เดี๋ยวผมลองดูดีกว่า มือบอลอีกผมโอ้โหหนักเอ้าดึงได้ด้วยครับโอ้โหแต่หนักมากนะฮะ เอาประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดึงมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะล้มไปพร้อมกับดาบ <laughs> สวยจริงๆครับโอ้โห โอ้โหด้านหลังนี่ เหมือนมีบอดี้การ์ดนะครับไซส์มหึมานะฮะ4ตัวเนี่ยมาคอยปกป้องเราอยู่เลยนะครับพี่ไพโรจน์โอ้โหแต่ละตัวนี่คือ ดีไซน์ออกมาเองหมดเลยใช่ไหมครับพี่
อ๋อตัวนี้คือดีไซน์ใหม่หมดเลยคือไม่
ครับ
ในภาพยนตร์จะไม่มีเจอแบบนี้เลย แต่ว่ามันก็มีกลิ่นอายของความชอบจากเรื่องหนังจากภาพยนตร์ที่เราชื่นชอบนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ มีตั้งชื่อไว้ไหมครับพี่แต่ละตัวมีชื่ออะไรบ้างครับ
อ๋อมีหมดครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแว็บแรกที่เราเห็นหน้าตาที่เราเสร็จแล้วเราจะคิดถึงอะไรเงี้ย
ครับ
อย่างตัวริมสุดด้านโน้นจะเป็นมันคือดีไซน์คือคอนเซ็ปต์คือเครื่องบิน
ครับ เครื่องบินฮะ
ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น Aerobot
โอ้มีใบพัดมีปีกนะฮะคอยโอ้โหสวยงามมากแล้วอย่างตัวนี้ล่ะครับพี่
ใช่ครับ ส่วนคันนี้เนี่ยคือแรงบันดาลใจมาจากรถฮัมเมอร์ก็ผมเลยเรียกว่าฮัมเมอร์บอทครับ
ครับ แล้วอย่างตัวสีส้มล่ะครับพี่
ตัวนี้ก็มีคนทักบ่อยมากว่าเหมือนซามูไร
ใช่มีดาบด้วยพี่
ใช่ใช่ก็คือก็เลยตั้งชื่อว่าซามูบอทตัวสีเหลืองสุดท้ายเนี่ยมันสังเกตดูว่ามันชิ้นส่วนตามตัวมันมาจากท่อไอเสียเยอะเลยเราเรียกว่า
นะครับตัวสุดท้าย ฮะ
exhauster ไปเลย
ทั้งหมดตรงนี้นี่มีกี่ตัวครับพี่ที่อยู่ที่นี่ตอนนี้
ที่นี่ผมว่าถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วกันนะชิ้นอย่างเงี้ย
ครับ
น่าจะสักเกือบ200
200ตัวโอ้โหแล้วอย่างหุ่นเหล็กทั้งหมดเนี่ยครับเป็นงาน
แต่
handmade หมดเลยหรือเปล่าครับพี่
งาน handmade 100% เลยครับคืออย่างที่เราเห็นรูปร่างของมันเนี่ย
โอ้ handmade 100% ครับ
มันคือชิ้นส่วนใน part ที่แต่ละ part ที่เราได้มามันมีหน้าตาประมาณนี้เลย
ครับ ครับ
ไม่ได้มาขึ้นรูปใหม่อะไรยกเว้นบางชิ้นจริงๆนั้นส่วนใหญ่ตีว่า
ครับ ครับ
8-90% คือเป็นงาน part recycle นั้นข้างหลังนี้ถ้าไปดูในหนังภาพยนตร์ก็จะไม่มีหน้าตาแบบนี้เลย
ครับ ครับ
เพราะบางตัวมันได้แค่แรงบันดาลใจมาครับ
ครับ
แต่ที่เหลือเราก็ต้องมาออกแบบตามวัสดุอะไรที่เรามี
ครับอย่างแรงบันดาลใจในการสร้างหุ่นเหล็กขนาดยักษ์แบบนี้ครับพี่ไพโรจน์มันเกิดจากอะไรครับ
จริงๆผมเป็นคนชอบเล่นโมเดลแล้วก็
ครับ
ซื้อโมเดลพวกโมเดลพลาสติกมาตั้งต่ออะไรไหมฮะก็
ครับ
พอต่อไปต่อมาคือแล้วพอเราถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากทำเป็นแบบเป็นเหล็กอ่ะ
ครับ
ก็พอมีจังหวะมีช่าง
ครับ
มีคือพร้อมเราก็เลยลองเริ่มทำเมื่อที่10 กว่าปีที่แล้ว
ความชื่นชอบในการเล่นโมเดลผสมกับแรงบันดาลใจที่ได้จากหนังเรื่องโปรด กลายเป็นหุ่นหลายร้อยตัวหลากสีสันและขนาดครับ
โอ้โหนี่ครับที่ผมสัญญาไว้นะครับว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับโมเดลสเกลยักษ์ขนาดนี้นะครับพี่ไพโรจน์ครับตัวนี้นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
สำหรับ2ตัวนี้สูงตัวประมาณ4 เมตร
4 เมตรโอ้โหคือ
ครับ แต่ว่ามันถอดประกอบได้ถอดแยกร่างได้เป็นเหมือนโมเดลเล็กๆฮะคือเดี๋ยวผมลอง
พี่ไพโรจน์
test ให้ดูแต่ว่ามันอาจจะต้องเบาๆนะเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อนี่เลยตั้งท่าได้นะครับ
มันขยับได้ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราจะอยากได้ท่าทางไหนก็
ครับ ครับ
ทำให้มันใกล้เคียงกับท่าทางเราอยากได้ก่อนดีกว่า
ครับ
แต่จริงถ้าอย่างโมเดลใหญ่ก็ไม่แนะนำให้มาขยับอะไรเล่นเพราะมันจะได้อย่างนี้ปลอดภัยกว่า
ครับ ตั้งงี้ปลอดภัยกว่านะครับ
ใช่ใช่
ถึงแม้ว่าจะเป็นงานไซส์ยักษ์แต่ก็ยังคงความเป็นโมเดล figure ที่สามารถขยับจัดท่าทาง แถมยังสามารถเพิ่มลูกเล่นโดยการติดอาวุธต่างๆ เช่นดาบและปืนได้ด้วยครับ
โหแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นโมเดลขนาดไหนนี่ก็สามารถที่จะมีลูกเล่นในตัวของเขาได้เลยนะครับ
ครับ ผมว่ามันก็เหมือนงานโมเดลเล็กๆที่ต้องถอดประกอบอะ
ครับ
แต่จริงมันก็สนุกตอนถอดประกอบนะเพียงแต่ว่าชิ้นใหญ่มันไม่ได้มีคนมาถอดประกอบเล่นให้เราดูแค่นั้นเอง
ครับ
ด้วยความที่หุ่นมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่เราจะขยับเองได้ พี่ไพโรจน์เลยมีไอเดียที่จะทำให้เราเล่น ขยับหุ่นได้ด้วยการเพิ่มฟังก์ชันให้หุ่นเนี่ยมีชีวิตขึ้นมา แต่จะทำยังไงนะครับ ตามผมไปดูกันครับ
ขึ้นวันนี้น้องขึ้นวันนี้เลย
ครับผม
อันนี้เราจะใช้เหรียญในการเล่น
อันน่ะ
เดี๋ยวนี้อันนี้น่าจะเป็นหัวมั้งถ้าจำผิดนี่หัว
อ๋อ มีหัวขยับได้แขนขยับได้นะครับ
แล้วก็อันนี้เอวลองดูครับ
ฝั่งนี้เป็นเอวนะครับนี่ฟืดฟืด กลับไป8 ขวบอีกครั้งหนึ่งครับผมตอนนี้
ล้ำสุดๆ โดยการนำไฮดรอลิกส์มาฝังเอาไว้ให้เราสามารถบังคับหุ่นได้ดังใจ และเล่นสนุกด้วยฝีมือคนไทย เดินชมกันจนเพลินครับ ผมชักจะอยากเห็นแล้วละสิครับว่ากว่าจะได้หุ่นแบบนี้สักตัวเนี่ยต้องทำยังไง พี่ไพโรจน์นะครับก็ใจดีพาผมเข้ามาดูอาณาจักรการสร้างหุ่นยนต์แห่งนี้ครับ
โหนี่มัน อาณาจักรชัดๆเลยครับพี่
ครับที่นี่ก็คือที่ผลิตชิ้นงานจริงๆที่เราเห็นผลงานแบบด้านหน้าที่แบบสะอาดเรียบร้อยนี่คือต้องมาผ่านขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ
โอ้ ครับ ต้องมาที่นี่ก่อนนะครับพี่โอ้แล้วขั้นตอนล่ะครับพี่การเริ่มตอนแรกเลยครับ
ใช่ใช่
step แรกในการสร้างโมเดลนี่เราต้องทำไงครับ
อย่างไดโนเสาร์ง่ายๆคือเราคงต้องหาโมเดลเล็กๆไปดูก่อน
ครับ ครับ
ว่าเราจะทำท่าทางยังไงหน้าตายังไงเนี่ยก็จะมีอยู่ด้านหลังตัวนี้อีกทีจะเป็นตัวเล็ก
อ๋อ
ก็คือโมเดลจริงๆมันก็คือตัวแค่นี้ครับ
อ๋อครับเนี่ยครับคุณผู้ชมโมเดลตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับนี่ฝ่ามือผมโอ้โหตัวจิ๊ดเดียวเองครับแล้วหลังจากนั้นนี่ก็คืออยากจะขยายสเกลเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ พอขยายสเกลเสร็จเราก็จะขึ้นเป็นโครงสร้างเป็นเหล็กเป็นเหล็กเส้น
อ๋อมีเป็นเส้นขึ้นมาก่อน
เพื่อให้ได้เป็นโครงไดโนเสาร์ถ้าสังเกตว่าตัวนี้ยังพอมองเห็นเหล็กเส้นอยู่
ครับ ครับ
มันก็มีเหล็กเส้นดัดเป็นรูปไดโนเสาร์ละ
ครับอ๋อ
อย่างอันนี้ก็จะเป็นอีกโมเดลหนึ่งก็
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยกอริลลาครับ
ตัวนี้โมเดลตัวนี้ก็คือโครงมันก็คืออันนี้ใกล้ๆนี่ครับเนี่ยที่น้องเขากำลังทำอยู่เนี่ย
อ๋อครับเทียบกับโครงเลยครับพี่
นี่ครับ อันนี้คือแขนเขา
ครับช่วงแขนอยู่ตรงนี้
เนี่ยคือก้นด้านนี้นี่คือก้นนั่นก็คือเนี่ยหันจากนี้เลยแต่ตอนนี้เราตัดส่วนที่เป็นหัวออกไปก่อน
ครับ ครับ อ๋อทำแต่ตัวก่อน
ก็คือจะทำ แล้วก็ตอนนี้มือยังไม่ได้ทำ
ครับ
มือคงไม่ต้องขึ้นโครงคือทำสดๆได้เลย
อ๋อโอเคฮะ
แต่ว่าโดยโครงสร้างโดยท่าทางจะต้องขึ้นเหล็กเส้นก่อน
ครับ
พี่ไพโรจน์นะครับบอกว่าพื้นฐานการทำโมเดลก็คล้ายกับการทำงานปั้นหุ่นประติมากรรมครับที่จะต้องมีโครงร่างก่อน จากนั้นนะครับก็ค่อยไปเลือกผิวให้กับตัวหุ่น ซึ่งก็คือเจ้าอะไหล่เหล่านี้ครับ
นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่ใช้ทำครับอย่าง
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง
โอ้วัสดุเพียบเลยครับพี่
อย่างนี้
อย่างเช่นอันนี้นี่เป็นส่วนไหนครับพี่
อัน นี้เป็นก้านสูบรถยนต์ซึ่ง
ครับ
สังเกตว่ามีรอยผ่าอันนี้คือของที่โรงงาน
ครับพี่
reject เราก็ไปรับซื้อเหมาจากโรงงานมาซึ่งอันนี้คือใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ ครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ
หรืออย่างบางอันมันก็เป็นพวก เนี่ยคือมันสังเกตว่าถังผมจะมีแยกเป็นเบอร์ไว้
ครับ
เราอย่างน้อยเราจะได้คัดอะไรหยาบๆเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเพราะถ้าทุกอย่างเทกองรวมกันเราจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อจะมีเบอร์บอกหมด อืมครับ ใช่ๆนี่เผลอๆมีไม่ต่ำกว่าล้านชิ้นเลยนะครับพี่ไพโรจน์
เนี่ยครับเยอะมากครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นอันนี้คือหัวฉีดรถยนต์
ครับ
common rail
ครับอ๋อ
รถรุ่นใหม่ๆที่มันเสียนะครับเสีย
นี่ครับหัวฉีดรถยนต์ common rail ครับคือคนส่วนใหญ่นะฮะ
เนี่ยครับมันมีหลายรูปร่าง
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่านี่คืออะไหล่ครับแต่สิ่งที่พี่ไพโรจน์เห็นเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่อะไหล่ครับมันเป็นส่วนประกอบนะฮะในการที่จะมาทำโมเดลครับโอ้
พวกนี้บางทีก็จะไปทำพวกอาวุธหุ่นได้มันไม่ใหญ่มาก
ไปอาวุธหุ่นได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูอันอื่นๆนะครับ
อะไหล่ต่างๆที่พี่ไพโรจน์เอามาใช้ก็จะมีตั้งแต่ก้านสูบรถยนต์ หัวฉีดรถยนต์ Common Rail ช่วงล่างต่างๆ ขาอย่างมอเตอร์ไซค์ถังน้ำมัน ไปจนถึงถังแก๊สปิกนิกครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับจะถูกแบ่งเก็บไว้เป็นสัดส่วนก่อนที่จะนำมาตัดดัดแปลง เพื่อประกอบเป็นโมเดลหุ่นเหล็กครับ
อันนี้แล้วกัน
ครับอย่างส่วนนี้
อั นนี้มันเป็นระบบ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนของรถด้วยนะแต่น่าจะเป็นอยู่ช่วงล่าง
ครับพี่ ครับ
พวกนี้บางทีเราก็มาทำเป็นพวกอาวุธปืนใส่ปืนใส่ดั้มอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันคือไอ้รูปทรงพวกนี้มันไม่ตายตัวคือมันอย่างที่บอกอะไหล่เรามาแต่ละครั้งแต่ละวันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
จะให้ fix ว่ามันเหมือนกันทุกครั้งคงไม่ใช่แต่ว่าแต่ลักษณะงานนี้คือมันคือรีไซเคิลของที่มีอยู่
ครับ คือแสดงว่าตอนแรกเราก็จะต้องมีภาพในหัวอยู่บ้างบางเป็นบางส่วนนะพี่ว่าเฮ้ยหยิบชิ้นนี้มาเนี่ยคือน่าจะเป็นเอาไปแต่งเป็นปืนเป็นตัวเป็นผิวอะไรอย่างงี้มาก่อนอยู่แล้วนะพี่
ใช่ใช่ แต่เวลาทำงานจริงๆเนี่ยช่างเขาจะมาเดิน
ฮะ ครับ
มันอาจจะไม่ได้รูปทรงนี้ทุกครั้งอาจจะยาวกว่านี้หน่อยหรือใหญ่กว่านี้หน่อยก็ไปประยุกต์เอา
ครับ ครับ
ซึ่งแต่มันก็สนุกตรงนี้นะครับงานเนี้ย
ใช่ๆได้มาจินตนาการลองหยิบนู่นหยิบนี่มาตกแต่งติดลองดูนะฮะ
ครับ อัน นี้คือ
ครับ
นี่คือถังแก๊สปิกนิก
นี่เหมือนถังแก๊สไหมพี่ อา
ข้างบนมาโดนตัดเอาตรงนี้ไปใช้แล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ
อันนี้ก็ยังใช้เป็นส่วนอื่นได้
อันนี้ผมเอามาใช้ทำเหมือนกับหน้าผากหุ่นแต่เดี๋ยวเราต้องตัดนี่ออกอีกทีเพื่อให้ได้ไอ้ป่องนี้
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
เหมือนถ้วยตัวนี้ครับ
อ๋อครับ
นั้นอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
เนี่ย ครับใครมันจะไปคิดเนี่ยว่าจะสามารถเอามาตกแต่งเป็นหุ่นได้เป็นผมเหรอถังแก๊สเปล่าๆทิ้งเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
โอ้โห นี่พี่ไพโรจน์มองอะไรต่างๆ เป็นชิ้นส่วนโมเดล มองเป็นอวัยวะหุ่นไปหมดนะครับ จินตนาการล้ำเลิศจริงๆครับ ซึ่งเจ้าอะไหล่เหล่านี้นะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็จะนำมาประกอบเป็นหุ่นครับ
อันนี้ก็คือหลังจากเราคัดเลือกวัสดุมาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ step ต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำไงต่อครับพี่
อันนี้พอเราได้อะไหล่ขึ้นมาเราก็มาเชื่อมประกอบ
ครับ
ซึ่งอันนี้ที่เราเห็นนี่คือแค่ครึ่งตัวล่างคือตรงนี้เอวอยู่ประมาณนี้นะครับ
แค่ครึ่งตัว
อันนี้ก็คือหัวเข่า อันนี้เป็นล้อรถเข็น
เป็นล้อรถเข็นนะฮะ
ซึ่งพอโครงสร้างเราเซตได้เราจะทำเท้าก่อน
การประกอบหุ่นเหล็กแต่ละตัวเริ่มต้นโดยการทำฐานให้แข็งแรงก่อนครับ เมื่อรากฐานมั่นคงแล้ว จากนั้นจะขยับไปประกอบช่วงตัวและช่วงหัวของหุ่น จนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการลงสีครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับล้วนถูกสร้างออกมาจากแรงบันดาลใจ ผสมผสานเข้ากับจินตนาการที่พี่ไพโรจน์มี ออกมาเป็นหุ่นเหล็กไซส์ใหญ่ที่เราเห็นกันครับ ได้เห็นการสร้างหุ่นแล้วแต่หากตั้งเอาไว้เดี่ยวๆก็คงจะเหงาไม่ใช่น้อย ช่วงหน้าผมจะพาไปดูนักสร้างฉากที่จะทำให้โมเดลเนี่ยดูสมจริงเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์หรือการ์ตูนยังไงอย่างนั้นเลย ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพาOfficial นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ